ตกใจมากเลยหาน้อง หาน้องคนเก่งไม่เจอนะคะ ดูสิ <laughs> ร้องไห้เสียน้ำตาไปพักนึงคิดว่าน้องถูกเหยี่ยวหรือหรือตัวอะไรจับไป น้องพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ยมาไกลมากเลยนี่อยู่ข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะจะดูนะคะว่าน้องมาไกลได้ยังไงดูสิเนี่ยเนี่ยจะถอยหลังออกมาดูนะคะ นี่คือหลังบ้านนะคะ บริเวณข้างบ้าน น้องมาจากพื้นที่ตรงนี้นะคะนู่นน้องอยู่จากกระถางตรงนู้นนะคะ นี่ตอนแรกน้องนอนอยู่ที่กระถางต้นนี้นะคะ กระถางเนี่ยพิงกระถางไว้ แล้วน้องพาตัวเองเนี่ยถลายถลายถลายน่าจะลอดใต้ถุนไปเนาะเนี่ยลอดใต้ถุนไปถลายถลายตัวแล้วก็พอดีไปไปเห็นน้องอยู่ใต้ถุนตรงข้างนี้นี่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 เห็นไหมคะ <laughs> จริงๆน้องอยู่ฝั่งฝั่งอิฐบล็อกข้างในนะคะ เห็นน้องพอดีก็เลยจับน้องออกมาดูสิน้องมาได้ไกลถึงขนาดนี้เลย <laughs> น้องเก่งเลยดินี่นี่นี่เห็นไหมคะน้องถลายตัวมา มาถึงนี่แล้วเมื่อกี้เขาก็ยืนได้แล้วก็ล้มลงไปนะคะ คือเขาพยายามจะช่วยเหลือตัวเอง ใช่ไหมลูกโอ้โหหนูเก่งมากหนูมาไกลขนาดนี้ แม่ตกใจหมดเลย คิดว่าเหยี่ยวมาคาบหนูไปซะแล้ว แม่ร้องไห้เชียน้ำตาไปพักนึงอ่ะลูก คิดว่าหนูโดนจับไปแล้ว ที่ไหนได้หนูถลายตัวเองมาถึงนี่ หนูมาไกลมากเลยนะ <laughs> นี่นี่ใต้ถุนบ้านนะคะ นี่น้องมาไกลมากเลยนู่นหน้าบ้านอยู่นู่นนะคะ หน้าบ้านอยู่นู่นเลย แล้วน้องก็ถลายตัวลอดใต้ถุนมา เราก็พยายามมองหาแบบมองส่องจากทางด้านนู้นไม่เห็นเนาะ สุดท้ายก็เลยมาเดินอ้อมหลังบ้าน สุดท้ายน้องก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องอยู่ซอกข้างในอิฐตรงนี้นะคะ น้องพิงไว้ ก็เลยพาน้องออกมา เหนื่อยแล้วสิ อุตส่าห์ด้านด้นมาถึงถึงตรงนี้ เอ๊ะทำไมไม่เดินต่อให้แม่ดูอะลูก อันไหนหนูมายังไงอะคะ แต่เมื่อกี้เขาทำท่าแบบกระเพกกระเพกเดินได้แล้วก็ล้มลงไปอีก ก็คือก็น่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงเดินได้ใช่ไหมล่ะ นี่นี่นี่อ่ะลูกทรงทรงตัวไว้ลูก หนูมาแบบไหนล่ะคะ เมื่อกี้หนูมาแบบไหนคะลูก อันไหนไหนไหนเนี่ยค่ะ เขาก็พยายาม แต่ก็นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เขาก็พยายามอยู่แต่ว่านั่นน่ะเห็นไหมคะเห็นไหม <laughs> ก็ยังเจ็บอยู่ยังไม่แข็งแรงพอใช่ไหมลูกอ๋อค่อยๆลูกใจเย็น เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวหนูก็หายเดี๋ยวหนูก็หายนะคะ เดี๋ยวหนูก็หายใช่ไหมหนูพยายามแล้วใช่ไหมลูก แต่หนูไปแบบนี้อันตรายลูก หนูยังไม่เก่งพอลูก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> นอนแองแมงอ่ะมากินผักบุ้งอ่ะแม่พากินผักบุ้งนะ กินผักบุ้งไปก็ได้ นี่อยู่หลังบ้านนะคะ ข้างบ้าน ข้างหลังของบ้านนะคะ ข้างบ้านสิไม่ใช่ข้างหลังข้างบ้าน ข้างบ้านมีผักบุ้งเยอะเลยอ่ะกินเลยลูกกินไป อืมแม่ร้องไห้เลยอ่ะจงจานะคิดว่าหนูถูกจับไปแล้ว แล้วแม่ก็โทษตัวเองว่าแม่พลาดได้ยังไงดูแลหนูไม่ดี สุดท้ายหนูก็พาตัวมานี่หูแม่ดีใจที่สุดเลยลูกอืมหนูไม่เป็นไรก็ดีแล้วเนาะให้หนูแข็งแรงเดินได้ แล้วหนูก็ไปสู้ผจญภัยด้วยตัวของหนูเองไม่เป็นไร แต่ถ้าหนูไปโดยที่แม่ดูแลหนูอยู่นี่แม่เสียใจมากๆเลย รู้ไหมคะ แม่จะเสียใจมากๆเลย ไม่ต้องจะเสียหรอกแม่ร้องไห้ไปแล้วด้วย น้องคนเก่ง แอบหนีแม่มาอยู่ตรงนี้เอง กินผักบุ้งไปนะลูกนะ เดี๋ยวเอาเขามาพิงไว้แถวต้นไม้แถวนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าหน้าบ้านมันจะมีแต่ก้อนหินเนาะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ต้นหญ้าเยอะแยะ อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวสิคะคนเก่ง อ่า ตักแตกตักแตกอยู่แถวนี้นะลูกนะ ตรงนี้มีหญ้าเยอะ มีผักบุ้งด้วย มีอาจจะมีแมลงอยู่ใน ในพงหญ้าในพื้นดินเนาะ ลูกก็หากินตรงนี้นะลูกนะ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า พิงไว้ลูกฝึกนะคะ เดี๋ยวหนูก็เก่งแล้วใช่ไหม